สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำของรางวัลซีซั่นใหม่ซีซั่นสอง Centurion ที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดในเกมเมื่อวานนี้เท่านั้นเองนะครับ มีการ์ดแจกแล้วก็มีแพ็คให้ทำอีกเยอะมาก XP ก็ค่อนข้างเยอะรวมถึง ผมจะมาแนะนำวิธีการลิงก์ ไอ ดี อี เอ ของเพื่อนๆนะครับ เข้ากับ YouTube กับ Twitch เพราะว่าตอนนี้มันมี Objective ใหม่มาของ FC Pro เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ลิงก์ ไอ ดี เข้าไปเนี่ยคืออันเนี้ยมันจะเป็น Objective ของการดูแข่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยว อี เอ เขาจะมีแข่งรายการ FC Pro Global Qualify เนี่ย มันจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูแข่งวันละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแพ็ค Prime Gold มี XP ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ที่แจกการชนะโหมดไหนก็ได้ สี่ เกมได้ Premium Gold นะครับ แต่ว่าวิธีการไปดูเฉยๆ ถ้าไม่ลิงก์ ไอ ดี ไว้มันจะไม่ได้อะไร แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากดูเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยเข้าไปลิงก์ ไอ ดี อี เอ เอาไว้ แล้วจะได้แพ็ค Mega Pack ตั้ง สอง อันเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำกันเลยนะครับ ว่าจะต้องลิงก์ยังไงนะเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันมี quest ให้ทำเยอะมากๆ รวมถึง quest ลับในการไปเล่นในโหมด Manager โหมด Club โหมด Player Mode ก็มีรีมาอีกด้วย ก็เก็บเลเวลกันให้เต็มที่เลย เดี๋ยวผมพาไปดูให้ครบทั้งหมดเลยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะ เดี๋ยวไปลุยดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเค มาดูกันเลย กดเข้ามาตรง Objective ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ แล้วกด แอล สอง ขึ้นมาตรงคำว่า FC Season ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ของทุกอย่างที่เพื่อนจะได้ก็ขอแค่เก็บ EXP ให้ถึงก็พอนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ กว่าเลเวลเลย เดี๋ยวไปไล่ดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง เลเวลหนึ่งนะครับ ก็จะมีไอ้พวกที่มันขึ้นเป็น Bundle Reward เงี้ยมันเหมือนจะเป็น Player Pick ให้เพื่อนๆเลือกว่าจะเอาอะไร ระหว่างเอา coin เอาแพ็คหรือว่าเอาชุด เอาแว่นอะไรพวกนี้ที่เป็นแว่นของโหมดอื่น ถ้าเกิดมันมาเพื่อนๆก็เลือกแพ็คยาวๆได้เลยนะครับ ก็เก็บกันไปนะครับเลเวลสอง เจ็ดสิบแปด rare gold Player Pack หนึ่งอันเลเวลสามนะครับ ผมว่าให้ซีซั่นนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ มันให้แต่ตัว loan มาเต็มเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว loan แรกที่เพื่อนๆจะได้นะครับสำหรับอีมี่มาร์ติเนสผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าเมื่อกดสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วกด L หลอกขวาลงไปทีนึงเพื่อจะไปเช็คการ์ดทั้งหมดได้นะ ตัวนี้ skill สอง weak สี่นะครับมี trait เป็น Cross Claimer หรือเปล่า One on one close down นะครับในการดวลเรื่อง หนึ่ง ต่อ หนึ่งนะครับแล้วก็มีเซฟด้วยเท้า มี ping pass นะครับ stat ก็ค่อนข้างโหดเลย แปดสิบแปด นะ มี low ตรง sweeper keeper แบบ plus plus ด้วย อันเนี้ยมันจะเป็นการ์ดตัวยืมนะครับที่สามารถเล่นได้ในแล้วเวลา สี่ วันเท่านั้นนะครับ ก็คือมีให้เล่น สี่ วันนะหมดแล้วก็หมดเลยสำหรับตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะได้อย่างเงี้ยปะปาอีกเพียบเลยในต่อจากนี้นะครับเลเวลสี่ก็จะเป็น bundle เหมือนกันนะครับ ให้เลือกเป็นชุดนะ ผมไม่ค่อยชัวร์นะว่าได้หมดเลยทุกอย่างเลยหรือว่า ได้แค่อันเดียว ผมรู้สึกเหมือนว่ามันจะได้หมดเลยนะ ต่อมานะครับเพื่อนๆที่เลเวลห้านะก็จะมีการ์ดแจกฟรีสักทีนะครับ ผมว่าซีซั่นนี้มันต้องทำเหมือนซีซั่นที่แล้วแน่นอนที่ได้ตัวอะไรพวกนี้มาแล้วมันจะให้เราเอาการ์ดพวกนี้ไปทำ quest ซึ่ง week ที่แล้วเนี่ยที่เป็นซีซั่นก่อนเนี่ยมีการ์ด Total เอ็ม แอล เอส มา week หลังอะยังไงเพื่อนๆอย่าลืมเก็บการ์ดพวกนี้ไว้ก่อนนะ ผมคิดว่ามันต้องเอาไปทำ quest ต่อแน่นอน แต่ถ้าใครจะเอาไปเล่นคิดว่าเล่นได้ไหมผมว่าก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วมันเป็นการ์ดนักเตะหญิงของลีกเอิงหญิงด้วย ซึ่งคนก็คงเล่นกันน้อยนะครับสำหรับใบนี้นะขอไม่พาไปดูแล้วกันนะข้างในแต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆหรือว่าใครไม่ได้สนใจมากจะย่อยไปเลยตั้งแต่แรกก็ได้นะครับเลเวลหกมี consumable ให้เลือกนะครับระหว่างเป็น Shadow หรือ Hunter นะครับอันนี้ก็เลือกอะไรก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลยเลเวลเจ็ดก็เช่นเดียวกันนะครับเป็น bundle นะแล้วก็เลเวลแปดกับเลเวลเก้าที่แรกผมเห็นนะผมตกใจนะแต่พอผมเห็นวงกลมสีฟ้าไปปุ๊บผมท้อเลยแจกฟรีให้ยืมเล่นอีกแล้วนะครับถ้าเป็นตัวจริงๆขึ้นมาก็คงจะดีมากๆเพราะว่าดูดีมีระดับสุดๆเลยนะครับใบแรกก็จะเป็นแจ็คเกลิตนะครับของแมนซิตี้ skill สี่ weak สี่ลง ซี เอ เอ็ม แอล เอ็ม แล้วก็ แอล ดับเบิลยู นะครับเพื่อนๆมี trait Whip Pass ทองนะซึ่งก็ไม่ได้เป็นอันที่ดีเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมุติเป็น finesse shot ทองขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเก่งแน่นอนแต่มันก็มี finesse shot เงินอยู่นะแล้วก็ trait ball control เนี่ยครบหมดเลยขาดแค่ rapid อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับมี role อยู่ตรง Inside Forward ในปีกซ้ายธรรมดานะครับแล้วก็ ซี เอ เอ็ม มีไม่มีดีๆเท่าไหร่นะครับอืม แอล ดับเบิลยู ก็ไม่มีดีๆเท่าไหร่ก็เอา สี่ สี่ สอง ฝั่งซ้ายผมว่าโอเคอยู่นะน่าจะยิงได้อยู่แหละสำหรับดอนเยลมาเล่นซิ่งแบบดอนเยลมาเล่นนี่ยิ่งโหดเลยครับมาเล่นนี่ดูดีมากๆตัวนี้นะครับปกติก็เป็นนักเตะที่เก่งมากๆในเกมอยู่แล้วเนาะแล้วก็มาแจกฟรีให้เล่นเดี๋ยวเพื่อนๆได้มาก็อีกสี่วันนะครับเล่นทั้งปีกซ้ายปีกขวาแล้วลงในตำแหน่งแบบที่มันเป็นแผนที่ดีด้วยส่วนใหญ่คนก็เล่นแบบ ซี ซี ดึงหนึ่ง ซี ซี สองอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นลงตัว M อยู่แล้วเนาะหรือจะไปเล่นกองหน้าก็ได้อีกนะครับ skill สี่ weak สี่มาพร้อม Quick First Step ทองซึ่งเป็น trait ที่ดีมากๆสำหรับนักเตะตำแหน่งแนวรุกหรือปีกนะครับก็คือตัวโหดๆมันก็มีอันนี้เกือบหมดนะครับอย่างเอเปเป้อาร์ไนอะไรก็มีแต่ตัวเนี้ยคือมันดีจริงๆครับสำหรับอันนี้นะตัวนี้ต้องเก่งมากๆแน่นอนแต่เสียดายที่มันให้แค่ตัวยืมนะครับแถมไม่มี role ดีๆในทุกตำแหน่งที่จะต้องเล่นเลย Inside Forward เป็น The Best อยู่แล้วนะครับสำหรับ role ที่ทุกคนมักจะเลือกใช้ในตำแหน่งปีกมีทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ว่าจะเล่นทางไหนก็มีแต่ถ้าเล่น อาร์ เอ็ม แบบที่เป็นตำแหน่งที่สวยที่สุดของเขาเนี่ยจะได้เป็น plus plus เลยด้วยหรือจะเอาไปเล่นเป็นกองหน้าคู่อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ดีของเขาเช่นเดียวกันและ pace คือเปิดตั้งเก้าสิบสามไงมี Advanced Forward ซึ่งเป็นอันที่ดีอีกแล้วนะครับตัวนี้คือ perfect สุดๆเลยผมไม่รู้มันจะเข้าไปอยู่ในแพ็คให้เราเปิดลุ้นหาหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีตอนสัปดาห์หน้านู้นเลยนะไม่ใช่สัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้ยังเป็น Trailblazer Team สองอยู่นะครับ bundle ที่เลเวลสิบเลเวลสิบเอ็ดก็จะมีตัวนี้นะโฟรีตัวนี้จะขอดูแล้วก็ได้ดูซะหน่อยก็ได้ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวยืมนะนี้ได้จริงๆสี่ สามขาซ้ายปีกซ้ายปีกขวาอ่า ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เลยครับ แต่เพื่อนๆได้มาอยากจะเอาไปลองดูก็ลองได้นะครับเลเวลสิบสอง มีแพ็คเจ็ดสิบแปดคูณห้าเลเวลสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบสอง หนึ่งในสาม พี พี นะครับเลเวลสิบสี่ ก็เป็น bundle เหมือนเดิม แล้วก็เลเวลสิบห้า นี่จะเป็นนักเตะที่ได้จริงๆแล้วนะสำหรับโตลิโซจากลียงนะครับ มาพร้อมกับการเป็นกุลิตแก๊งเลยตั้งแต่ แปดสิบหก ช่องนะครับ เพื่อนๆเป็นการ์ด Storyline World Tour เออ World Tour ลายเดียวกับพวกเรนาโตซานเชส week ก่อนนะครับซีซั่นก่อนนะ skill สี่ weak สามเล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม นะครับเพื่อนๆกุลิตแก๊ง แปดสิบ ไปเลย หก ช่องนะครับ เป็น Box to Box ได้กลางรับพอได้แต่ว่า Box to Box ดีกว่านะ มี Intercept Long Ball First Touch Pace Proven Relentless นะครับ มี role อยู่ตรงตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เป็น Deep Lying และถ้าเกิดตั้งเล่น ซี เอ็ม ปุ๊บ มี Box Box Plus แล้วก็ Playmaker Plus ด้วย ผมว่าดีเลยในการเล่นเป็นกองกลางตำแหน่ง ซี เอ็ม แล้วตั้งเป็น Box to Box ไว้ เออสำหรับใบนี้นะครับเพื่อนๆโตดิโซนะ อันนี้เก็บไว้ใช้ได้ต่อมาที่เลเวลสิบหก ก็จะมี แปดสิบคูณห้านะครับเลเวลสิบเจ็ด ก็จะเป็น bundle เหมือนเดิมนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับนี่ก็เก็บเวลมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ยมันผมว่ามันก็ เอ็กซ์ พี มันก็ถี่อยู่นะเนี่ย มันขึ้นดอกละพันเลยเนี่ยพันละเวลเลยเนี่ยเห็นไหมสวยๆเลยนะครับเลเวลสิบแปด มี แปดสิบสามแลโกเลเวลสิบเก้า มี แปดสิบสองคูณสามนะครับ แล้วก็เลเวลยี่สิบ มีตัวนี้ซึ่งก็ดูน่าสนใจขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Carpenter เพราะว่าดูดีมีระดับสูงสุดตั้ง แปดสิบเจ็ด เลยนะครับ ลงได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะ skill สี่ weak สี่นะครับเพื่อนๆ stat ก็ดูดีเลยนะในการเล่นตำแหน่งแบ็กอืม มีแต่เสียบทองด้วยนะ Quick First เสียบ Relentless Long Throw Slide Tackle เฮ้ย ตรงนี้ผมว่าน่าใช้แล้ว แต่มันก็ต้องไปลิงก์กับไอ้พวกตัวเมื่อกี้ หรือจะเอาไปเล่นกับพวกบาชาอะไรอย่างเงี้ยดีอานี่อย่างเงี้ยได้นะครับไว้ดูดีเลยตัวนี้นะครับ มี Wing Back Pass ตรงฝั่งขวา แล้วก็ถ้าฝั่งซ้ายไม่มีดีๆเท่าไหร่นะครับไอ้ Attacking Wing Back มันไม่ค่อยน่าใช้ไง อืม แต่ถ้าใครเล่นหลังแบบหลังห้าแล้วอยากตองตั้งดูอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยสำหรับตัวฟรีอันนี้นะครับเลเวลยี่สิบเอ็ด มี bundle เหมือนเดิม ยี่สิบสอง แปดสิบคูณห้านะครับเลเวลยี่สิบสาม แปดสิบสามคูณสอง แล้วก็เลเวลยี่สิบสี่ มี แปดสิบสาม หนึ่งในสาม พี พี ให้ หนึ่ง อันด้วย แล้วก็เลเวลยี่สิบห้า ที่แรกอะตอนที่ผมเลื่อนมา ผมนึกว่าอีมี่ในเวลหลังอะมันควรจะเป็นตัวจริง ตอนต้นซีซั่นให้ยืมก่อน แล้วตอนหลังๆเนี่ยเป็นตัวจริง ไม่รู้มันจะ fix แก้หรือเปล่านะ หรือมันจะทุเรศให้ตัว loan อีกรอบหนึ่งจริงๆ แล้วคือมันห่างกันเยอะมากครับ อันนี้ก็ให้ สี่ วันเหมือนเดิม ไม่รู้มันใส่มาทำไม ผมก็ยังงงเหมือนกัน แต่ว่าอันต่อไปนี้ผม acceptable นะ ถ้าเป็นแบบ ability ด้านในที่มันไม่ให้ตัวจริงๆ อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้พวกตัวนี้เบื้องหลังน่าจะแจกไปเลย เพราะมันก็ไม่ได้แบบก้อยขนาดนั้นนะอ่ะอย่างปีวีที่แล้วยังมีอาดาม่าเลยอ่ะซีซั่นก่อนนะยังแจกเลยอ่ะ ให้จริงๆไปเลยนะครับอาบิลี่คามิลอาบิลี่เนี่ยกองกลางตัวตึงเลยนะ แจกที่เลเวลยี่สิบหก เพื่อนๆเอาไปเล่นได้ทั้ง สี่ วัน ตัวนี้คือถ้าได้มาก็คงต้องเอาไปเล่นแหละ เพราะว่ามันเก่งอยู่แล้วด้วยครับสำหรับใบนี้นะ สี่ วันเหมือนกันนะ จะได้เลยจากการเก็บเลเวลเฉยๆ เลเวลยี่สิบเจ็ด มี แปดสิบสองคูณห้าเลเวลยี่สิบแปด แปดสิบสี่คูณสอง แล้วก็เลเวลยี่สิบเก้า มีตูรามให้ยืมเล่นอีก สี่ วันนะครับสำหรับเรียนตูรามซึ่งเก่งมากๆครับ ไม่ว่าจะเล่นกองหลังหรือแบ็คก็ก็ตามนะ สำหรับใบนี้นะครับเพื่อนๆนะเวลสามสิบแปดสิบสี่คูณสี่เวลสามสิบเอ็ด แปดสิบหกคูณสองแล้วก็เลเวลสามสิบสองมี cosmetic Centurion นี่ในการเปลี่ยนสีการ์ดอ่ะเพื่อนๆอย่างที่เราเปลี่ยนเป็นสีม่วง week ก่อนเนาะอันนี้อาจจะได้แปลงการ์ดอะไรก็ได้ให้กลายเป็นการ์ด Centurion ไม่รู้ว่าจะได้เป็นจากสีอะไรเองอันเก่ามันได้จากตัวทองอย่างเดียว ก็หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นจะได้เอาเคลือบการ์ด EVO ที่มันไม่ค่อยสวยเนี่ยให้เป็นลายสวยๆสักทีนะครับในเลเวลสามสิบสองนะแล้วก็เลเวลสามสิบสามมีแปดสิบเจ็ดคูณสองคือยิ่งแพ็คเลเวลหลังๆอะ แพ็คมันเตือดครับเพื่อนๆเนี่ยต้องลุ้นตัวดีได้บ้างแหละไม่ได้ตัวดีหรือก็ต้องได้การ์ดไปย่อยอะไรต่อนะครับเลเวลสามสิบสี่แจกดอนเยลมาเล่นให้อีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้มีให้เลือกสองตัวเลย อยากจะเอาตัวไหนไปเล่นอีกสี่วัน <laughs> เออถ้ามันเลือกตัวจริงๆซีซั่นนี้มันจะ perfect มากเลยนะเพื่อนๆจริงๆผมขอแค่ตัวเดียวก็ได้เอออย่างเงี้ยผมโอเคมากเลยขออีมี่เป็นตัวจริงๆเรแลนตัว loan ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ขอแจ็คกี้หลิกกลับมาเล่นให้เลือกทุกคนได้ตัดสินใจในเลเวลสุดท้ายอย่างเงี้ยมันคงจะ perfect มากๆซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ไงผมก็ต้องเลือกมาเล่นอยู่แล้ว <laughs> ซีเล็กก็เลือกได้ทีมพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เลเวลสุดท้ายเลเวลสามสิบห้ามีแพ็คเจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งร้อยแจกนะครับอิงซึ่งซีซั่นนี้ผมรู้สึกว่าเลเวลมันน้อยกว่าเดิมนิดนึงนะแล้วก็เวลาของซีซั่นหนึ่งอะเยอะกว่า อันนี้มันมีเวลาแค่ ยี่สิบเจ็ด วันเท่านั้นเอง ผมว่าประมาณสักวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ย ก็น่าจะมีคนเก็บเวลจนตันได้แล้ว ก็มีแพ็คเยอะจริงๆ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเช็คแล้วก็ทำ quest ได้ครบนะจะได้เก็บเลเวลตรงนี้ไปได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแปล quest ให้ทุกวันศุกร์ที่จะลงเช้าวันเสาร์แน่นอนนะครับสำหรับทุก week ต่อจากนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวกดมาดูทีละอันกันเลยว่าเพื่อนๆจะหา Objective อะไรบ้าง เอาสำหรับณเวลานี้นะ อย่างแรกเลยกดมาตรง Season Objective ตรงนี้มันจะเป็น Objective สำหรับราย week ครับ แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็น Hiding เฉยๆ เพื่อนๆน่ะไม่ได้เข้ามาดูอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นผ่านกันอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้น่าจะรีทุกวัน ผมรู้สึกว่าจะรีทุกเวลาแจกของรางวัล Division Level ครับวันพฤหัสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบทำประตูให้ครบ สิบแปด ลูก แล้วก็เล่นให้จบ สิบห้า เกม โหมดไหนก็ได้ จริงๆจะไปเล่นในโหมด career mode โหมดคลับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะนับหมดนะในนี้ก็จะมี XP ประมาณพันหนึ่งนะครับ แล้วก็ group complete สามร้อยนะครับ ก็จะได้ week แล้วประมาณพันกว่าๆก็เป็น Hidden XP ที่เล่นปกติก็ได้อยู่แล้วถ้าเข้ามาเล่นอะนะ ต่อมาก็จะมาดูตรง ยู ที Objective ก็คือ quest ในโหมด Ultimate Team นะครับ ถ้าเอาณวันนี้เลยที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ในตอนนี้ quest โหมดรัดยังไม่มา ผมคิดว่าน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ คิดว่ามาพรุ่งนี้เหมือนกันนะ ตอนที่promo ทีมสองเข้า พอซีซั่นมันรีใหม่ quest มันจะเหลือน้อยนิดนึงนะครับ ต้องรอให้มันทยอยทยอยให้มาวันแรกๆมันจะน้อยหน่อยนะครับ Daily Objective ตอนนี้ก็มีแล้วนะครับรีทุกวันนะอันนี้นะครับอยู่ทุกวันแน่นอนนะครับ แค่เข้ามาเล่นทุกวันก็พอนะครับทำประตูโหมดไหนก็ได้ สาม ลูก แล้วก็เล่นจบโหมดไหนก็ได้ สอง เกมนะครับ จะได้วันละ สองร้อยห้าสิบ EXP นะครับ ต่อมาใน Weekly Objective ซึ่งก็จะรีทุกวันพฤหัสเหมือนกันนะครับ ตอนของรางวัลซีซั่นมา ผมคิดว่ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แต่อาจจะเป็นชุดนี้ยาวๆทั้งเดือนเลยก็ได้นะครับสำหรับช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นการทำ Daily Objective Group ให้จบ สาม ครั้งก็คือการเล่น สอง เกมนั่นแหละทำติดต่อกัน สาม วันก็จะผ่านบรรทัดแรกอันนี้มานะ ให้เอานักเตะนะครับไปวางขายในตลาดนะครับเจ็ดตัวนะเพื่อนๆก็ขายอะไรก็ได้เนาะเดี๋ยวก็ผ่านอยู่แล้ว ก็คือสามารถทำได้เลยตอนนี้ก็รับ สองร้อย ห้าสิบ ทันทีนะครับ อันที่สามนะครับทำประตูให้ครบ ห้า ลูกนะครับ โดยใช้นักเตะจากทีมชาติฝรั่งเศสทำประตูนะแต่ละอันนี้ก็สามารถทำได้เลย ต่อมาเล่นให้จบ แปด เกมโหมดไหนก็ได้ใน Ultimate Team นะครับ แล้วก็เล่นให้ชนะ หก เกมโหมดไหนก็ได้ใน Ultimate Team เช่นเดียวกันสามารถ Battle Rank อะไรได้หมดนะครับ ตรงนี้ก็อีก หก เกมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ชนะโหมด Rush ซึ่งเป็นโหมด ห้าห้า เนี่ยก็ไปชนะโหมดนั้นให้ได้ สาม เกม เพื่อนๆก็จะผ่านทั้งหมดนะครับ ในนี้ก็จะมี XP อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน เลยถ้าจากกลุ่ม complete ด้วยก็เยอะอยู่นะ ก็จะได้ boost ไปหลายเลเวลเลย ก็ทั้งหมดก็ต้องเล่นประมาณ แปด เกมได้ อย่าลืมนักเตะฝรั่งเศสไปทำประตูหน่อย ก็จะผ่านทั้งหมดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ซีซั่นสอง Champion Cosmetic Excellence อืม อันเนี้ยมันจะเหมือน week ที่แล้วที่เพื่อนๆเคลือบการ์ดเป็นสีแบบลายเหมือนด้านขวาที่เพื่อนๆเห็นใต้รูปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมันจะมี สอง อันก็คือเล่นโหมด FUT Champ ให้จบโหมด Final นะครับ สี่สิบ เกม กับอีกอันนึงชนะให้ครบ สี่สิบ เกม ซึ่งไออันที่ชนะมันจะสวยกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าอันไหน น่าจะเป็นอันบนนะ อันบนน่าจะเป็นอันที่แบบต้องชนะถึงจะได้อะส่วนอันสองเนี่ยขอให้เล่นให้จบก็พอ สี่สิบ เกม ซึ่งเพื่อนๆก็เล่น week ก็ สิบห้า เกมอย่างเงี้ย ประมาณ สาม week ก็ได้พอดีนะครับ ซึ่งมันหมดทันอยู่แล้ว แต่ผมมาเล่นไม่ครบ week ที่แล้วผมก็เลยไม่ได้มาของซีซั่นก่อน ก็สวยมากครับ อันนี้สามารถเคลือบการ์ดอะไรก็ได้ที่เป็นการ์ด EVO แล้วก็ทำให้มันสวยไปเลย ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ ต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นการซื้อชุดอีกแล้ว ซื้อชุดอีกแล้วนะครับ ในชุดเนี่ยก็จะมีชุดเหย้ากับชุดเยือนเหมือน week ที่แล้วเลย อันนี้ผมว่าไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครเงินเหลือ FIFA Point เหลืออยากจะลองแบบ boost level เร็วๆ อันนี้ก็เป็น move ที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ ซื้อ หนึ่ง ชุดจะเป็นชุดเหย้าหรือชุดเยือนก็ได้ แล้วก็ไปเล่นให้จบ สาม เกมทำประตูให้ครบ สาม ลูก แล้วก็ชนะให้ครบ สาม เกม โดยมีชุด Nike Mercury Equip อยู่ก็คือใส่ชุดนั้นไว้อยู่ ซึ่งชุดนี้จะขายอยู่ในร้านค้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่ามันอยู่ตรงไหนเผื่อใครอยากจะซื้อแบบ boost level จริงๆ ก็จะได้ สองพัน นั่นแหละครับถึงจะซื้อตัวย่อยอย่างเดียวเอาพันหนึ่งก็ได้ แต่ก็ไม่ค่อยน่าเท่าไหร่นะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆตรง อืมไหนเอ่ย นี่ Nike Mercurial Cosmetics Speed Collection นะครับ ถ้าจะซื้ออันนี้ก็อยู่ที่ เก้าพัน เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย coin นะครับ ก็จะได้ชุดเหย้าชุดเยือน ก็เอาไปใส่เล่นพร้อมกันก็ได้นะ ใส่เหย้าไป สาม ใส่เยือนไป สาม ใส่ติดกันเลย แล้วก็เล่นพร้อมกันไปก็จะผ่าน แล้วก็จะมีพวก Ultimate Tifo มีลูกบอล มีตีน Nike ให้ด้วย หรือจะซื้อแยกก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่าซื้อแยกตรงไหน ซึ่งมันจะเป็นราคาที่ไม่ค่อยคุ้มนิดนึง กดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเจอชุดมาแน่นอนนี่ ถ้าซื้อแยกก็ตัวละ สี่หมื่นห้าพัน หรือ สี่ร้อยห้าสิบ FC Point ก็ตามใจเลยนะเพื่อนๆ แต่ผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้เรากลับไปดูต่อที่ Objective เราซึ่งยังไม่หมดนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็กดมาตรง Season Now ดูไปหมดละถึงข้างล่างใช่ไหมต่อมาก็จะในไลฟ์นะครับ ในไลฟ์ตัวนี้ยังไม่เข้าต้องรอพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปลงให้อีกทีนะ รอให้เช้าวันเสาร์เดี๋ยวผมลงให้อีกทีนะครับ รอ quest ใหม่มา อันนี้มันเป็น Evo Arena อันเก่า ก็ไปเล่นโหมด Cup นะครับ ชนะให้ครบ สิบ เกม เล่นให้จบ สิบ เกม โหมด Evo Arena นะครับ วันนี้ต้องใส่การ์ด Evo ไปด้วยนะ แล้วก็ต่อมามันเป็น quest ใหม่นะครับ FC Pro กับ FC Pro YouTube Twitch ตรงนี้นะครับ คือเกมอ่ะมันจะมีการแข่งขันของนักแข่งใช่ไหมครับ ที่เขาจะแข่งกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นรอบ qualify หรือว่าเป็นรอบจริงอะไรเงี้ยมันจะมีกฎในเรื่องของการที่ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปชมไลฟ์ในการแข่งอันนั้นนะครับ หกสิบ นาที แล้วก็ Day หนึ่ง หกสิบ นาที Day สอง หกสิบ นาที ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ชนะโหมดไหนก็ได้ สี่ เกม ก็จะมีแพ็คมี XP แจก ซึ่งก็อย่าลืมลองไปเล่นกันนะเพื่อนๆ วิธีการที่จะเข้าไปดูเนี่ยไอเกมเนี้ยมันจะโหมดการแข่งเนี่ยมันจะแข่งอยู่ในช่องทั้ง YouTube แล้วก็ใน Twitch เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องลิงก์ ไอ ดี ของตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป Connect ไอ ดี อี เอ ของเพื่อนๆเข้ากับ YouTube กับ Twitch เพื่อจะมารับแพ็ค Mega Pack ตรงนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำกันเลยครับ ขอเริ่มจากใน YouTube ก่อนนะ วิธีการทำเนี่ยเพื่อนๆกดไปที่ช่องตัวเองตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บกดไปตรงคำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บพอมาถึงหน้าตรงนี้ปุ๊บให้เพื่อนๆกดไปตรงคำว่าแอปที่เชื่อมโยงนะครับ ตรงนี้นะกดไปได้เลย เสร็จปุ๊บก็จะเลื่อนลงมาเพื่อนๆก็จะเจอคำว่า Electronic Arts หรือ อี เอ นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็กดคำว่าเชื่อมต่อตรงนี้ไปได้เลย เสร็จปุ๊บก็กดไปตรงคำว่าเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับกดดำเนินการต่อนะ เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา เพื่อนๆก็ใส่ ไอ ดี อี เอ ของเพื่อนที่ล็อกอินในแอปได้เลยนะครับ แล้วก็รวมถึงรหัสด้วยนะ เสร็จแล้วพอเพื่อนๆใส่รหัสไปเสร็จก็กดคำว่า allow ตรงนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อย แค่นี้เอง หลังจากนี้พอมันลิงก์เสร็จมันน่าจะไปแจกแพ็คให้เพื่อนๆในเกมแหละ แล้วพอเกมมันมีแข่งขึ้นมาปุ๊บ ที่เป็นรายการ FC Pro เพื่อนๆก็เข้าไปดูวันละชั่วโมงประมาณนี้นะครับ มันจะนับเวลาให้เองนะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมาลิงก์ใน Twitch กันเลย แต่วิธีการลิงก์ใน Twitch เนี่ย มันจะต้องไปล็อกอินในเว็บ อี เอ แล้ว Connect เข้า Twitch อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์ไปตรงคำว่า อี เอ ดอท คอม ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเจอปุ๊บ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็กดไปตรงด้านขวาตรงนี้นะครับ ตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บกดคำว่า sign in ตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จปุ๊บก็พิมพ์รหัสเข้าไปเดี๋ยวผมใส่ของผมก่อนนะ พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเข้ามาตรงนี้เพื่อนๆก็กดไปตรงคำว่า account setting ตรงนี้ได้เลย ต่อมาก็ให้เพื่อนๆกดไปตรงคำว่า connection ตรงนี้นะ ให้เลื่อนลงมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอคำว่า Twitch อยู่ตรงนี้เลย เรียบร้อย แต่ว่าเพื่อนๆต้องสมัคร ไอ ดี ที่ Twitch ก่อนนะ แล้วเราสมัครไปให้เรียบร้อย ล็อกอินทิ้งไว้ให้เรียบร้อยเลย เสร็จปุ๊บพอเราเข้ามาใน อี เอ เนี่ยมันจะลิงก์ตรงนี้ได้ พอเราล็อกอินไปปุ๊บเสร็จเราล็อกอิน Twitch ทิ้งไว้แล้วเนี่ยเราก็กด authorize ตรงนี้ไปได้เลย แค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับในส่วนของใน Twitch นะครับทุกคนอ่าต่อมาพอเรากลับมาใน Twitch ปุ๊บเพื่อนๆลองมาเช็คตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรง setting ตรงนี้แล้วก็ connection นะครับ นี่เห็นไหมเรียบร้อย Other connection Electronic Arts Connect สิบสี่ วิที่ผ่านมา แต่ว่าพอเข้ามาดูแล้วเนี่ย ไปดูลิงก์ไหนเนี่ยลืมบอก ลิงก์เสร็จแล้วจะไปดูที่ไหนนะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์ไปตรงได้เลยนะ ชื่อ Channel ใน Twitch Live แข่งเนี่ย จะชื่อ Channel ว่า อี เอ Sport FC ที่มีอันนี้นะครับ ส่วนช่องในการดูแข่งของใน YouTube นะครับ จะชื่อช่องว่า อี เอ Sport เอฟ ซี Pro แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ลิงก์นี้นะเพื่อนๆพิมพ์ชื่อนี้ไปได้เลย เขาก็จะมีมาบอกแล้วนี่เห็นไหม เอฟ ซี Pro ยี่สิบห้า Global Qualify Day หนึ่ง ซึ่งก็เข้าไปดูอันนี้ หนึ่ง ชั่วโมง แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืม นอกเหนือจากที่เราเข้าไปดูแล้วเหมือนว่าในทวิตเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเกิดดูครบชั่วโมงแล้วต้องมากดตรงนี้นะ ตรงคำว่า Drop and Reward ตรงนี้นะครับ กดไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆดูจนครบแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ให้กด redeem ของเข้า ไอ ดี ได้เลย แต่ว่าใน YouTube นี่ไม่ชัวร์นะว่ากดตรงไหน ก็เท่านี้เพื่อนๆน่าจะล็อกอินแล้วก็ลิงก์กันได้แน่นอนนะครับทุกคนนะอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็น เอฟ ซี Coaching Master Class นี่ก็มีอยู่แล้วเนาะถ้าทำเสร็จตรงนี้จะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะเอ้ยอย่างนี้หมายความว่าถ้าเรายังไม่ได้ทำอันเก่าเนี่ยอันใหม่นี่เนี่ยผมยังไม่ได้ทำจน group complete สำเร็จแต่อย่างนี้เราได้ เอ็กซ์ พี สองพันป่ะ ถ้าใครยังไม่ทำอ่ะนะทำไปแล้วก็อาจจะไม่มีแล้ว ใช่ใช่ก็ยังเก็บตัว loan กันไว้อยู่เนาะถ้าใครแบบเปิดไปแล้วนะครับ ก็เอานักเตะแมนซิตี้ลงตัวจริงพร้อมกัน แปด เกมเนาะแล้วก็ไปชนะให้ได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บมันจะแจกตัว loan โรดี้กับฮาแลนด์มาตรงนี้นะครับพอได้โรดี้กับฮาแลนด์มาเสร็จปุ๊บก็เอาไปเล่นให้ชนะอีกหนึ่งเกมนะครับมีนักเตะแมนซิตี้แปดคนเหมือนเดิม แต่ต้องมีฮาแลนด์กับโรดี้ลงตัวจริงด้วยนะ ก็เท่ากับต้องเล่น สอง เกมนะ ส่วนของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะได้ แปด ตัวมาก่อนเล่นจบ หนึ่ง เกมใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็ค่อยพอเล่นชนะตาหนึ่งมันก็จะแจกฟานไดกับทางด้านซาร่าตัว loan มาเพื่อนๆก็เอาไปเล่น แปด ตัวแล้วก็ใส่ซาร่าใส่ฟานไดเข้าไป ก็จะเรียบร้อยนะครับสำหรับในจุดนี้นะเห็นไหมก็จะได้ชุดตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้โค้ด เอ็กซ์ พี อีก หนึ่งพัน นะครับต่อมานะครับใน My Store นะเพื่อนๆ quest ก็ยังไม่มีมาใหม่หรอก แต่มันก็จะเป็น quest อันเก่าๆที่เพื่อนๆบางคนอาจจะลืมไปนะครับ ก็คือ quest ของคำว่าเหล่าพวก Squad Foundation ถ้าใครยังไม่เคยทำเลยเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะมีเยอะพอสมควรเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นให้จบแล้วก็เล่นให้ชนะนะครับใน Squad Battle ระดับความยาก Semi-Pro ขึ้นไป แต่ว่าแต่ละลีกเนี่ยก็จะมีการจัดทีมไม่เหมือนกัน บางอันก็ต้องมียิง finesse shot บ้าง บางอันก็ต้องทำประตูให้ครบ สิบ ลูกโดยนะใช้นักเตะของลีกเหล่านั้นนะครับ ใน Squad Battle กับใน Division Level นั้นนี้ก็จะมีแพ็กแจกนะ มีทั้งการ์ด Squad Foundation บางใบก็เอาไปย่อยต่อหรือไปเล่นก็ค่อนข้างดีนะนะมีแพ็คอยู่ในนี้ก็อย่าลืมไปทำกัน อันนี้อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้คือลีกแชมเปี้ยนชิพนะ แต่เพื่อนเลื่อนลงมาถ้าใครทำยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ก็ยังมีลีกอื่นๆที่ยังค้างไว้อยู่อย่างเช่นในเยอรมันหญิงตรงนี้ แล้วก็ซาอุดิชายตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ ส่วนใหญ่จะจัดประมาณลีกละสองตัวปะใช่ เมื่อก่อนนะมันจะลีกละสี่ตัว เดี๋ยวนี้ใส่ไปลีกละสองตัวก็พอแล้ว สามารถทำพร้อมๆกันได้นะครับ ประมาณสิบเกม แต่พอเพื่อนๆได้การ์ดสีเขียวๆพวกนี้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกการ์ดแบบ Objective ตรงนี้ที่เป็นสีเขียวการ์ดลาย Squad Foundation เนี่ย สามารถไปทำแพ็ค boost เพิ่มใน Squad Foundation Bonus ตรงนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นให้ชนะ สี่ เกม ทำประตูลูก finesse shot สาม ลูก แอสซิสต์โดยใช้นักเตะที่มีค่า diff มากกว่า แปดสิบ แล้วก็ทำประตูและแอสซิสต์ในเกมเดียวกัน แต่ว่าวิธีการจะทำ quest นี้ให้ผ่านเนี่ยใน Squad Battle Rank FUT Champ ที่ว่าเนี่ยใน Squad Battle กับ Division Level เนี่ยเพื่อนๆต้องมีนักเตะที่เป็นการ์ด Squad Foundation สีเขียว ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย สี่ ตัวในนี้ก็จะมีแพ็ค boost อีกชั้นหนึ่งด้วยนะ ต่อมานะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนไปดู quest นะครับที่สามารถทำเพิ่มเติมได้เป็น EXP ลับนะครับเหมือนกับซีซั่นที่แล้วเลยซึ่งซีซั่นสองก็มีมาให้ทำอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกด แอล สอง ตรงนี้ แล้วก็มาไล่ดูได้เลยนะครับจะมีแยกกัน สาม อันนะ Manager Objective Player Objective แล้วก็ Club Objective แต่ว่าพวกนี้เดี๋ยวผมขอให้พาไปดูคร่าวๆนะเพื่อนๆคนไหนอยากไปดูวิธีการทำยังไงเดี๋ยวผมเคยทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วนะครับที่ลงไว้ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปนี้เอาไว้ใต้คลิปนี้นะก็ลองไปดูกันได้นะครับมากดเข้ามาดูกันเลยนะครับใครที่เคยทำของซีซั่นที่แล้วไปแล้วเนี่ยมันก็จะรีมาใหม่นะครับเป็น Season Now Objective ซึ่งจะอยู่อีกประมาณเดือนหนึ่งนะตรงนี้นะครับก็ไปเล่นในโหมด Manager Mode โหมดผู้จัดการทีมนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูให้เพื่อนๆไปดูตรงนู้นเนาะแต่ว่าอันนี้ที่ค่อนข้างสำคัญก็คือ Weekly Objective ซึ่งสามารถรีทำได้ทุกวันพฤหัสเลยจะรีมาพร้อมกับของรางวัล Division Rival นะถ้าเพื่อนๆเข้ามาทำทุก week แล้วก็ทำแค่ quest ของ Weekly Objective ตรงนี้จะได้ boost week ละพัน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 อย่างนี้เลยนะ สมมุติว่าสี่ week ในโหมดนี้อย่างเดียวก็ได้ สี่พัน XP แล้วซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆ พอถึงวันพฤหัสหน้าปุ๊บเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะ เอาสำหรับไอ้ตรงเนี้ยที่ค่อนข้างง่ายเล่นให้จบ ห้า เกมในโหมด Manager Career ไปปรับ Setting Plan นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปกดปรับได้ง่ายมากทำใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจ้างโค้ชนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็สามารถทำได้เลยนะสองร้อย XP แล้วก็อันนี้เปลี่ยนแผนในโหมด Manager Career นิดหนึ่งก็จะผ่านทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับอันนี้นะ แต่ว่าอันอื่นก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูต่อที่ตรงนู้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรง Player Career อันนี้ก็จะเป็นโหมดในการที่เราเล่นเป็นนักเตะสร้างตัวขึ้นมาใหม่ หรือจะไปเล่นนักเตะไอคอนนักเตะธรรมดาที่เป็นชีวิตจริงก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมี Season Objective ในเรื่องของการนี้จะค่อนข้างยาก เพราะว่าอันเนี้ยมันต้องย้ายทีมได้รางวัล Player of the Month Player of the Season มันมันยากนิดนึง แต่อันที่เป็น Weekly Objective ซึ่งรีทุกวันพฤหัสเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็จะมีเล่นให้จบ ห้า เกมทำแฮตทริกให้ได้ ให้ผู้จัดการทีมชอบทำ Objective ในแมตช์สิบเกม หรือการใส่ Play Style ทำ Activity ซึ่งอันนี้ก็ง่ายมาก ก็จะรีอันนี้ก็น่าจะได้ week หนึ่งเยอะเหมือนกันนะครับอันละร้อยร้อยตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่อยู่ในโหมดคลับนะครับ ตอนนี้โหมดคลับก็มี Weekly Objective มานะครับ เล่นโหมดคลับลีกคลับรัฐนะครับ ถ้าเป็นคลับรัฐอันนี้สามารถเข้าไป drop in ได้เลย แต่ถ้าเป็นคลับลีกเนี่ยเพื่อนๆอาจต้องสร้างทีม หรือว่าอาจต้องไปจอยคลับคนอื่นก่อน แล้วก็จะเป็นโหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับทำประตูทำ assist ทำ tackle อะไรพวกนี้ก็ XP ตรงนี้ไล่อีกเยอะมากๆนะครับสำหรับในส่วนของพวกนี้เนี่ยเป็น Hidden XP ที่สามารถเก็บได้เลยนะ ถ้าทำครบทุกอย่างจริงๆ เพื่อนๆเลเวลตันได้อีกไม่นานแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในคลิปวันนี้แล้วครับ ประมาณนี้นะ และนี่ก็น่าจะครบทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับซีซั่นนี้ซีซั่นสอง Centurion รวมถึงวิธีการลิงก์ EA Account เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำแบบนี้ไปเรื่อยๆ รวมถึงซีรีส์ High Harvard rtg ก็มา guiding กันต่อในช่วงเทศกาลนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกคนนะ ถ้าชอบเป็นยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ